ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้นะคะคุณครูคนสวยมาประจำการอยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
มาแล้วค่ะ
รอฟังนิทานต่อไม่มี <laughs>
อุ้ย จะนิทานทุกสัปดาห์ไม่ได้ <laughs> พี่นิตา
<laughs>
เราก็ต้องแบบว่าเนาะมีนิทานแล้วก็มีแบบความรู้หลักภาษาอะไรมาฝากน้องๆบ้างสลับสลับกันไป
ได้เลยค่ะ
จะได้แบบว่าจริงๆอ่ะนิทานก็ให้ความรู้ให้ข้อคิดนะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องเล่าอ่ะมันก็สนุกสนานไงมีตัวละครนะน้องๆก็จะชอบเนาะแต่ว่าพอเจอครูเปิ้ลนะก็อยากให้แบบความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยที่เป็นหลักภาษาด้วยบางทีก็คิดว่าแบบหลักภาษาไทยน่าเบื่อแต่มันก็เป็นหลักที่เราควรต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราแทรกๆกันไปเนาะ
อืม ค่ะ เพลิน อืม ได้ค่ะ
บางสัปดาห์เราเรียนหลักภาษาบางสัปดาห์เราเรียนนิทานเรียนวรรณกรรมเนาะมีเรื่องเล่าต่างๆสลับกันไปนะคะ
ค่ะ อืมแล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ
วันนี้เนี่ยจะมาชวนน้องๆคุยเรื่องของการใช้นอนเนกับนอนหนู
อ
หลายืเทปที่ผ่านมาครูเปิ้ลก็พยายามสอนเนาะอย่างคราวก่อนเราก็พูดถึงเรื่องการใช้ไออะ
ม ค่ะ
ไอไม่ม้วนไอไม้มลายอะไรต่างๆค่ะ อันนี้ก็สละไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นพยัญชนะบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
จริงๆ2ตัวเนี้ยน้องๆคุ้นเคยละเป็นพยัญชนะไทยแล้วก็ออกเสียงเหมือนกันนะนอนเนกับนอนหนูเสียงเนิ่มเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าลักษณะของการเขียนต่างกัน
ค่ะ อื
เนาะทีนี้ถ้าเราดูว่าระหว่าง2ตัวเนี้ยตัวไหนที่มันจะดูเป็นแบบเอามาเขียนในคำไทยแท้เนี่ยก็คือตัวนอนหนู
ม ค่ะ
เนาะนอนเนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะเพราะว่าภาษาไทยของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้มันก็มีหลักเกณฑ์เนาะหลักเกณฑ์ในการใช้อะว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงเวลาที่เราเจอตัวที่ใช้นอนเนนนะคะในหนังสือเขาอธิบายไว้เขาบอกว่าตัวนอนเนนเนี่ยไม่ใช่พยัญชนะไทยของเราโดยตรงเหมือนที่ครูเปิ้ลบอกเมื่อกี้นะคะก็คือเรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตพอเรายืมมาเราก็เอาตัวเขียนของเขามาด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยเกิดเป็นนอนเนนขึ้นมาแล้วถามว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนอนเนนใช้เขียนบาลีสันสกฤตอย่างเดียวหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่นะเพราะว่านอนเนนน่ะก็สามารถนำมาใช้เขียนคำไทยแท้ได้ค่ะจนเราบางทีเราลืมไปแล้วว่าอ๋อนี่คือคำไทยแท้หรอลักษณะของคำไทยแท้เนี่ยต้องอธิบายน้องๆก่อนว่าก็คือจะเป็นคำที่สะกดตรงตามมาตราแม่กกกดกบกงกลกลมเกยเกอพวกนี้นะคะส่วนที่เราเจอนอเนนสอสาราสอฤาษียอหญิงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวสะกดอะค่ะก็ให้น้องๆรู้ไว้ว่าอ๋อคำเหล่านี้มันเป็นคำที่เรายืมมาจากบาลีสันสกฤตหรือว่าภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ อื ม
นะคะแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบคงรูปศัพท์เดิมของเขาเอาไว้คงเสียงคงอะไรต่างๆเอาไว้อะค่ะก็เลยต้องสะกดให้แตกต่างไปจากคำไทยของเรานะคะแต่ก็จะมีคำไทยแท้บางคำที่ใช้กันจนเคยชินแล้วก็ใช้นอนเนนค่ะคือคำว่าณนอนเนนนะ
ค่ะ อืม อ๋อจำได้
ณอยุธยาที่เป็นแบบนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะณ
ค่ะ
ซึ่งย่อมาจากคำว่าในอะ
อืม
นะคะแล้วก็พนะท่านพนะหัวเจ้าท่านนะคะ
ค่ะ
พระท่านนายกรัฐมนตรีอะค่ะที่มีไปยันน้อยอยู่ข้างหน้าแล้วก็พอพานนอนเนแล้วก็ไปยันน้อยค่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้คือลักษณะของคำไทยแท้ที่ใช้นอนเนนก็มีนะไม่ใช่ว่าเขียนคำจากบาลีสันสกฤตทั้งหมดนะคะอ่ะทีนี้ถัดมาค่ะหลักการใช้นอนเนนเขาก็บอกว่าใช้เขียนคำที่ยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะซึ่งมีพยัญชนะต้นหรือรูปคำเดิมเขียนด้วยนอนเนนค่ะคือคำที่เรายืมมาแล้วเขาเขียนด้วยนอนเนนอ่ะก็เป็นอันรู้กันว่าอ๋อเป็นคำที่ยืมมาจากบาลีสันสกฤตนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรดีคำว่าขณะขอไข่นอนเนนสระอะขณะ
ค่ะ อืม ขนาด สระอะ ค่ะ
ขณะนี้
อือฮึ
ขณะที่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะหรือจันทานจันทานที่เป็นวรรณะในอินเดียค่ะวรรณะต่ำสุดของอินเดียคำว่าจันก็สะกดด้วยนอนเนนนะคะหรือคำว่ามณีแก้วมณีอะค่ะก็เป็นนอนเนนปณิธานคือความตั้งมั่นเนี่ยนะก็เป็นนอนเนนอันนี้คือลักษณะของคำที่เรายืมมาจากบาลีสันสกฤตแล้วเขาใช้นอนเนนอยู่แล้วเราก็สามารถเอามาใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
อ่ะต่อมาใช้เขียนคำที่มาจากภาษาบาลีค่ะตามหลักเกณฑ์การใช้นอเนนนอหนูของภาษาบาลีนะคะว่าใช้คำว่านอนำหน้าวักตะ
อืม ค่ะ
วักตะเนี่ยต้องอธิบายนะว่าวักตะเนี่ยคือตอปะตักอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราใช้อะนะคะอ่ะเช่นคำว่าอะไรบ้างคำว่ากันหากันหาเนี่ยนอเนน
ปัญหาไข่
ตัณหา ใช่ ตัณหาก็ใช่
ค่ะ
นะคะบัณฑิตนี่ก็ใช่
อืม
มณโฑ อุณหภูมิพิพิธภัณฑ์พวกนี้นะคะก็จะเป็นไปตามหลักนี้ก็จะต้องเอาหลักการของการดูภาษาบาลีเข้ามาใช้ด้วยนะคะอ่ะและอะไรอีกตามหลังพยัญชนะตัวรึรึนะคะหางยาวเนาะรอเรือสอฤาษีนะคะแล้วก็ให้เขียนเป็นนอนเนนนะเช่นตามหลังตัวรึเช่นคำว่ากฤษณา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีตัวรึใช่ไหมคะกฤษกอไก่รอรึสอฤาษีนอนเนนสระอากฤษณาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตามหลังรอเรือเช่นคำว่ากรุณา
อืม
นะคะตามหลังสอฤาษีเช่นคำว่าโฆษณาอย่างนี้เป็นต้นจะสังเกตว่าคำเหล่านี้ก็คือใช้นอนเนนหมดเลยนะคะนี่พวกนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็ยังเจอในคำว่าอะไรอีกคำว่ามีตัวพยัญชนะขั้นอย่างเช่นคำว่าปริศนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคำว่าปรารถนา
อืม
นะคะคำว่าอาราธนาอย่างนี้เป็นต้น
ได้ยินบ่อย
นะคะแล้วก็มีการใช้ตัวนอนหนูมาแต่เดิมแล้วก็มาเปลี่ยนในภายหลังเป็นนอนเนนค่ะอย่างเช่นคำว่านามแต่แรกใช้นอนหนูเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนอนเนนในคำว่าประนามอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
นะคะ หรือคำว่า นายกเงี้ยแล้วมาแผลงมาเปลี่ยนเป็นปรินายกจากนอนหนูก็กลายเป็นนอนเนนอย่างนี้นะคะ
ยากจังต้องจำ
ใช่ หรือว่านิทานนิทานที่เป็นนอนหนูสระอีทอทงสระอานอนหนูเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นปณิธานอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือจากนอนหนูแล้วก็แปลงมาเป็นนอนเนนในภายหลังเนี่ยบางทีก็ต้องใช้หลักการจำเหมือนกันพี่นิตานะคะจำว่าคำเหล่านั้นน่ะจะสะกดว่ายังไงนะคะอ่ะให้น้องๆลองสะกดสิว่าคำเหล่านี้ใช้นอนหนูหรือนอนเนน
ค่ะ อะ ลองลุ้นดู
อ่ะนะคะเอาคำไม่ยากเกินไปเนาะเอาคำว่าคำนวณ
คำนวณ นอหนูค่ะ
นอนหนูด้วยนอนเนนด้วยพี่นิตา
ทั้งหน้าทั้งหลัง <chuckles>
อ่านถูกไหมคออำคำเนาะแล้วก็นอนหนูวอแหวนนอนเนนไง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เอามาหลอกอ่ะ
อืม
แอบหลอกน้องๆไปด้วยว่าเอ๊ะนอนหนูหรือนอนเนนน้องๆก็จะต้องแบบเฮ้ยเจอตัวอะไรก่อนน่ะเจอนอนหนูก่อนเนาะที่ไหนได้เอานอนเนนสะกดไปด้วยนะคะเกษียณอายุล่ะคะเกษียณอายุ
<chuckles> ค่ะ นอเณรค่ะ
เกษียณอายุนี่นอนเนนนะคะและอะไรอีกที่จะเจอบ่อยๆกันเทศ
กัณฑ์เทศน์ นอ
ตัวกัน
หนูแล้วก็นอเณร น
ตัวการคำ
อ๋อ นอเณร
ในคำว่ากันเนี่ยจะมีนอนเนนนะคะแล้วก็เทศเนี่ยเทศสะกดด้วยสอศาลาใช่ปะ
ค่ะ นอหนู การันต์ อ๋อ
ใช่แล้วก็นอนหนู
นอหนู ไม้ทัณฑฆาต
ไม่ทันตคาต
<chuckles>
ใช่ใช่
อือฮึ
นะคะแล้วก็อะไรอีกทันทคาต
ทัณฑฆาต
ทันทคาต ทันทคาตสะกดยังไงไม้ทันทคาตเนี่ยที่พี่นิตาพูดถึงเมื่อกี้
เขียนเองนะจะลืมแล้วเนี่ย <chuckles>
ทันทคาตอ่ะใช้นอนเนนแน่นอน
นอหนูไหมคะ นอเณร
นอนเนนสิ
อ๋อ ใช่ ๆ อืม
ทันน่ะสะกดด้วยนอนเนนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทอมณโฑ แล้วก็คอระฆังสระอาต่อเต่า
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็คำว่าอะไรอีกประณีตค่ะประณีตนี่ก็นอนเนนเหมือนกัน
นอเณร ค่ะ
นารายล่ะ
นารายณ์ นาเป็นนอหนูค่ะ
แล้วก็รายใช้นอนเนนแล้วก็ไม้ทันทคาตเนาะ
ใช่ค่ะ
พรรณนาล่ะ
พรรณนา พรรณนา นอเณรค่ะ
นอนเนนก่อนแล้วก็นอนหนูสระอา
ใช่ ค่ะ
นะคะก็มีหลายคำเลยที่เราคุ้นๆเนาะเป็นนอนเนนเนี่ยภิกษุณีอย่างเงี้ย
อืม นอเณร
ก็นอนเนนนะคะยักษินีก็นอนเนนใช่ปะวานิช
ค่ะ ค่ะ วานิช วานิชเหมือนพาณิชย์
ที่แปลว่าพ่อค้าเหมือนพาณิชย์ใช่ก็เป็นนอนเนนนะคะนี่ก็เป็นหลักการของการเอาไว้แบบดูว่าเราจะใช้นอนเนนเนี่ยก็จะมีหลักการแบบนี้แล้วก็ให้น้องๆรู้ว่าเวลาเราเจอนอนเนนนะคือคำที่เรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ
นอเณร ค่ะ ค่ะ ต้องรู้คำศัพท์
เนาะ
อืม
ใช่รู้หลักเกณฑ์ไว้หน่อยแต่ถึงเวลาที่ใช้อ่ะครูเปิ้ลก็มักจะบอกซ้ำๆว่าถ้าเราใช้บ่อยๆใช้ให้ถูกต้อง
ก็จะจำได้
มันก็จะจำได้เองนะคะหลักการเหล่านี้ก็เป็นหลักการที่เขาเรียกว่าอะไรบอกไว้อยู่ในหนังสือหลักภาษาไทยแต่ในฐานะที่เราเป็นคนไทยอะค่ะเราควรต้องรู้
จริง
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเบิ้ลมากเลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวครั้งหน้ามีนอนหนูมาฝาก
<chuckles> พร้อม <giggles> ได้ค่ะ
พร้อมมาก
วันนี้ขอบคุณคุณครูก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล